รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครู คือบุคลากรวิชาชีพ ซึ่งมีหน้าที่หลักในการจัดการเรียนการสอน มีหน้าที่ในการสร้างพลเมืองดีให้กับประเทศชาติ มีหน้าที่ในการสืบทอดวัฒนธรรมอันดีงามของชาติให้คงอยู่สืบไป รวมถึงการประสานความร่วมมือของคนในชุมชน อาชีพครูฟังดูยิ่งใหญ่นะครับ แต่นั่นก็หมายความว่าครูก็มีภาระอันใหญ่ยิ่งเช่นเดียวกัน วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับคุณครูต้นแบบท่านหนึ่ง ผู้ซึ่งอุทิศเวลาในการจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กนักเรียน ซึ่งคุณครูเรียกว่าลูกๆของคุณครูนั่นเอง ตามผมมาดูกันนะครับ ว่าคุณครูท่านนั้นคือใคร ตามมาเลยครับ คุณครูท่านอยู่ในห้องนี้ครับ เดี๋ยวเราเชิญไปพบคุณครูกันเลยครับ อ่ามาเลยครับ มาเลย สวัสดีครับ ครับผม ผมขออนุญาตรบกวนคุณครูแนะนำตัวนะครับ
ค่ะ
เชิญครับ
เอ่อ คุณครูก็นางสุนีย์สมสกุล
ครับผม
อาจารย์คุณครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่ในค่ะ ก็เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ แต่เป็นหลักสูตร เอ็ม อี พี นะคะ
ครับ
อ่า ก็เพิ่งจะมาทำการสอนที่นี่ได้สามปีเต็ม
ครับ
แต่อายุราชการนี่สามสิบสองปี
ครับ
ค่ะ
ถ้างั้นผมขอถามถึงภาระงานครับภาระหน้าที่งานที่คุณครูต้องรับผิดชอบในแต่ละวัน
ก็เป็นครูประจำชั้นน่ะนะคะ ก็สอนวิชาหลักไทย ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ แล้วก็กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หน้าที่พลเมือง ประวัติศาสตร์ ก็จำนวนชั่วโมงก็ประมาณ สิบแปด ชั่วโมง แต่ว่าในชั่วโมงว่างนี่ก็อยู่เหมือนเป็นพี่เลี้ยงช่วย teacher เวลาที่สอนภาษาต่างประเทศอะนะคะ นอกนั้นก็ก็จะรับผิดชอบในงานบริหารทั่วไป ก็เป็นครูเวรตามปกติ ก็ทำหน้าที่นอกเหนือจากการเป็นครูประจำชั้น การสอนหนังสืออบรมบ่มนิสัยเขาแล้วเนี่ย ก็จริงๆแล้วหน้าที่ไกลๆก็คือเป็นพี่เลี้ยง เป็นพี่เลี้ยงเด็ก
คราวนี้ ถึงผลงานที่ภาคภูมิใจครับ
ก็ก็จะมีชิ้นงานที่เป็นส่วนหนึ่งของการการที่เราทำงานอะนะ เพื่อหวังที่จะสอนเด็กให้มีความรู้ความเข้าใจในวิชาคณิตศาสตร์ แต่มันก็เป็นผลพลอยได้ที่ทำให้ครูได้เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ แต่ตอนนั้นนี่ทำสมัยที่เป็นครูโรงเรียนขยายโอกาส ผลงานในวิชาคณิตศาสตร์ก็ทำในระดับชั้นมสอง อ่าแต่หลังจากนั้นมาก็จะเป็นงานในหน้าที่การงานปกติ แต่เป็นงานที่เราดูแลเด็กใกล้ชิด ก็เกียรติบัตรรางวัลก็จะได้ครูดีในดวงใจ สองสาม ปีซ้อนติดต่อกันนะ จากโรงเรียนเดิมนะคะ ทีนี้โรงเรียนนี้ก็เพิ่งเข้ามาสามปีก็ยังไม่มีอะไรปรากฏชัดนะค่ะ
คือภาระหน้าที่หลักก็คือดูแลลูกๆซะส่วนใหญ่
อ่า ใช่ใช่
ครับ คราวนี้ผมถามถึงเทคนิคการสอนครับ คุณครูมีเทคนิคพิเศษอะไรไหมฮะหรือว่า
ก็เด็กต้องมีความพร้อม
ครับ
ในตัวเองพร้อมที่จะรับรู้ก่อนนะนะ ก็ถ้าสมมุติว่าเข้ามาในห้องเนี่ยหนึ่งก็คือเก็บเด็ก คำว่าเก็บเด็กก็คือให้เขานิ่ง แล้วก็เตรียมรับรู้สนใจเราว่าเรากำลังจะสอนอะไร แล้วก็เริ่มทบทวนความรู้ในบทเรียนที่ผ่านมาก่อน หลังจากนั้นก็ถ้าเป็นคณิตศาสตร์ก็คือ ก็คือสอนจากง่ายไปยากอะแล้วก็มีสื่อโชคดีที่นี่มีสื่อแบบ กระดานอัจฉริยะคุณครูก็มักจะเตรียมสื่อมาในรูปของ PowerPoint นำก่อนแล้วก็ฝึกเด็กรายบุคคลโดยเรียกออกไปทำ หน้ากระดาน จนค่อนข้างมั่นใจแล้วก็เป็นงานกลุ่มแล้วถึงจะฝึกทักษะ แล้วข้อสำคัญคือชิ้นงานหรือว่าแบบฝึกหัดงานที่ให้เด็กไปแล้วเนี่ย ครูตรวจเอง ทุกข้อ แล้วก็คือมันก็ทำให้เป็นข้อมูลสะท้อนเรา ว่าโอเคเด็กรู้เรื่องไหมหรือไม่รู้เรื่อง แล้วก็ต่อเนื่องในวันรุ่งขึ้น
ครับ
แล้วข้อสำคัญให้ความสำคัญกับการตรวจงานเพราะว่างานนี้มันไปถึงมือผู้ปกครอง ผู้ปกครองเขาก็จะสบายใจอะ ว่าครูดูแลเขา ดูแลลูกของเขา ไม่ใช่เพียงแต่ว่าผ่านๆไป
เอ่อ ผมมาถามถึงนิยามความหมายของคำว่าครู ในในทัศนะของคุณครูสุนีนี่ น่าจะหมายถึงอะไร
ถ้าว่าโดยหน้าที่ครูก็คืออาชีพที่สอนหนังสือเด็ก
ครับ
ก็คือนอกจากให้ความรู้ ตามหลักสูตรความรู้ความเข้าใจให้เด็กมีสติปัญญามีพื้นฐานความรู้เนี่ยตามหลักสูตร นั่นคือหน้าที่หลัก แต่นอกเหนือจากการสอนสติปัญญาแล้วเนี่ยก็คือต้องอบรมบ่มนิสัย ขณะเดียวกันก็เหมือน เบื้องหลังของสองสิ่งนี้ก็คือเราก็ต้องเป็นพี่เลี้ยงอ่ะ คือเหมือน อาชีพไกลๆเลยก็คือเหมือน นอกเหนือจากโรงเรียนแล้วก็เหมือนเนอร์เซอรี่ด้วยดูแลเด็กเพราะผู้ปกครองฝากเด็กไว้กับเรา ดูทั้งในเรื่องความปลอดภัย ในระหว่างที่อยู่โรงเรียนแล้วก็อยู่ในสายตาเรา
อ่าฉะนั้นมันก็จะ โยงมาถึงคำถามข้อต่อไปนะฮะก็คือวิธีการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม
อันอันดับแรกก็คือครั้งแรกที่เราเจอกันกับการปกครองเด็กใหม่ห้องเนี้ย
ครับ
ที่เลื่อนชั้นขึ้นมาหาเรา ก็คือแนะนำตัวเองสร้างข้อตกลง สร้างข้อตกลง แล้วก็ บอกให้เด็กเนี่ยเขารู้จักเรา ว่าเรามีวิธีการปฏิบัติงานยังไง และคาดหวังอะไรในตัวเขา เออแล้วก็ ก็คือเมื่อพูดอะไรแล้วเนี่ยข้อตกลงก็คือต้องทำตามนั้นก็คือติดตามประเมินผล แล้วก็มีข้อตกลงอาจจะเป็นกลุ่มแล้วก็มีการขึ้นดาว ขึ้นดาวให้เป็นกลุ่มนะคะถ้าผิดข้อตกลงก็คือไม่ได้ดาว แล้วก็มีรางวัลให้เป็นรายเดือน
เป็นการเสริมแรงอะไรประมาณนี้
อ่าเสริมแรงด้วย
ครับ
ในบางครั้งก็มีลงโทษนะ
ครับ
เพราะว่าบางบางที เขาคุ้นเคยกับเราจนเหมือนกับเป็นกันเอง ความเป็นกันเองบางทีทำให้ขาดความเกรงใจ
ครับ
บางทีก็ต้องลงโทษ
แต่ผมไม่เคยเห็นไม้เรียวในห้องครูนะ
ไม่ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม้เรียว
ครับ
ใช้มือนะคะสัมผัส ทำไมใช้มือเพราะว่าหนึ่ง เราตีเขาเจ็บแค่ไหนเราเจ็บด้วย
ครับ
มันรู้น้ำหนักมือ แต่ว่าพอตีเสร็จก็จะบอกเขาว่า ทุกครั้งที่ลงโทษไม่สบายใจ
อืม คราวนี้ ปัญหาครับปัญหาในการปฏิบัติงานและและแนวทางในการแก้ไขปัญหา
พูดถึงแนวทางในการปฏิบัติงานในเรื่องการสอนนะแน่นอนเลยเราต้องเตรียมการสอน
ครับ
เตรียมการสอนคือทำแผนการสอน
ครับ
ล่วงหน้า แล้วก็ หลังจากที่สอนไปตามเตรียมสื่อ แล้วก็สอนไปตามที่เราวางแผน แล้วก็ประเมินผลเด็กโดยการตรวจภาระงาน
ครับ
เอ่อแล้วก็สะท้อนกลับ แล้วก็ติดตามโดย คือ คือหน้าที่ปกติก็คืออย่างเนี้ย นะ อันนี้ในเรื่องของการเรียนการสอนนะ
ครับผม
แต่ถ้าเรื่องเป็นแผนการโครงการต่างๆก็ ก็จะเขียนโครงการ เขียนโครงการแล้วก็ทำงานไปตามปฏิทินที่เราวางไว้ แล้วก็ เก็บรวบรวมงาน บันเข้าประชุมอะไรก็จะบันทึกแล้วก็เก็บข้อมูล แล้วหลังจากนั้นก็รายงานโครงการ เอ่อเป็นไปตามตามปฏิทิน
ก็คือ
ปัญหา ถ้าเกิดปัญหาขึ้นเนี่ย ครูก็มักจะพูดคุยพูดคุยกับกลุ่มงานนะ ขณะเดียวกันถ้ามันเป็นปัญหาที่เราแก้ไม่ได้ ก็รายงานผู้บริหาร รายงานผู้บริหารเพื่อขอ คำชี้แนะหรือความช่วยเหลือ เพราะบางทีมันก็นอกเหนือจาก จากความสามารถของเราในการที่จะ กับทีมงานน่ะ อืม แล้วก็ข้อสำคัญคือ ครูเป็นคนกังวล กังวลต่อความไม่เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะ ทำงานแต่เนิ่นๆเอ่อทำงานเนิ่นๆเรื่องการวางแผนเวลา จะให้เวลา ทำงานล่วงหน้าก่อน ทำงานล่วงหน้าก่อนอย่างถ้าเป็นการมาทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี้ยก็จะมาทำงานเช้า อยู่ในเวลาประมาณหกโมงสิบห้าถึงหกโมงครึ่งไม่เกินถึงโรงเรียน ก็จะมาเตรียมห้องเรียนเตรียมอะไรพร้อมก่อนเพื่อรอรับเด็ก เย็นก็ประมาณหกโมงเย็นถึงกลับบ้าน นั่นก็คือตรวจงานแล้วก็เก็บห้องเรียน อันนี้หมายถึงว่า ในเรื่องของการทำงานก็คือให้เวลา ให้เวลาเตรียมตัวเนิ่นๆเออ
ก็คือปฏิบัติจนกลายเป็นชีวิตประจำวัน
ใช่ใช่
ครับ ครับและนี่ก็คือคุณครูสุนีย์ สมสกุลนะครับคุณครูต้นแบบซึ่งผมอยากจะแนะนำ ให้กับ เพื่อนๆน้องๆที่ ต่อไป ในอนาคตของทุกคนก็จะเป็นครู และก็ ก็ขอขอบคุณคุณครูสุนีย์ สมสกุลนะครับที่ให้เกียรติแล้วก็ เรียกว่าถ่ายทอดประสบการณ์ในความเป็นครูของท่านให้กับพวกเราได้รับรู้กัน มาฟังความรู้สึกของเพื่อนร่วมงานนะครับ ที่ร่วมงานกับคุณครูสุนีย์ สมสกุล ขอเชิญพบกับคุณครูณัฐยารัชพงศ์ครับ คุณครูจูนครับ
ค่ะ
รู้สึกอย่างไรครับที่ได้ร่วมงานกับคุณครูสุนี หมายความว่ารู้รู้สึกว่าคุณครูสุนีเนี่ยเป็นครูต้นแบบอย่างไรครับ
ก็จากการร่วมงานที่ผ่านมาทุกครั้งนะคะพี่สุนีจะเป็นเหมือนคือก็เป็นครูต้นแบบในใจเราเหมือนกันนะคะว่าเออพี่ก็มาทำงานแต่เช้าแล้วก็กลับมืด
ครับ
เพราะว่าเวลาจะด้วยความที่ห้องใกล้กันจะกลับบ้านก็จะแวะสวัสดีพี่เขาพี่เขาก็จะกลับทีหลังเราเสมอแต่มาก่อนเราเสมออันนี้เราก็เป็นอย่างนี้มาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็คือเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายอันที่สองเรื่องการดูแลเด็กพี่สุนีจะเป็นคนที่ดูแลเด็กอย่างใกล้ชิดค่ะก็ก็คือมีจิตวิญญาณของความเป็นครูจริงๆนะคะแล้วก็ความละเอียดในการทำงานพี่สุนีจะขยันตรวจงานมากแล้วก็จะเคลียร์ให้เสร็จวันต่อวันแล้วก็เขาจะตรวจทุกบรรทัดแล้วก็ประเด็นสำคัญก็คือเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ในการทำงานคือเข้าใจบริบทของผู้ปฏิบัติงานอย่างเงี้ยค่ะคือบางทีงานงานไม่ว่าจะงานแบบ labor แกก็ไม่เกี่ยงนะคะพี่สุนีก็คือเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟกาแฟอะไรอย่างเงี้ยคือได้หมดไม่ได้คิดว่าเอ้ยฉันคศสามแล้วนะฉันทำอะไรแบบนี้ไม่ได้อย่างเงี้ยไม่มีคืออะไรที่เป็นงานเขายินดีช่วยแล้วก็บางงานบางอย่างพี่สุนีอาจจะช่วยอะไรไม่ได้มากแต่จะมีคำพูดจากพี่เขาเสมอว่ามีอะไรที่พี่ช่วยได้ให้บอกนะอะไรอย่างเงี้ยก็ประทับใจ
เป็นคุณครูตัวอย่างเป็นไอดอลเลยอะค่ะว่าเป็นคุณครูที่เอาบุคลิกก็สุภาพเรียบร้อย แต่งกายเหมาะสมกิริยามารยาทเป็นแบบอย่างที่ดี แล้วก็ในด้านบุคลิกที่มองภายนอกนะคะ ส่วนจากการสัมผัสภายในที่ปรึกษางาน หรือว่ามีอะไรที่สอบถามคุณครู คุณครูจะเป็นคนที่มีหลักการมาก แล้วก็จะมีหัวใจให้กับเด็กนักเรียนจริงๆ เพราะว่าในขณะที่จะหาโอกาสที่จะคุยกับคุณครูยากมาก เพราะคุณครูจะอยู่กับเด็ก
Teacher Sunny, in my opinion, uh, she is a great character. Uh, she could be the symbol of a real teacher. Uh, she's really caring and helps a lot in my classes. Uh, what I've noticed is that she goes to every single student to make sure that they understand. And she's really hardworking, and I really enjoy teaching in her classes. I would like to say thank you to her. And I think that's what teachers we should all do to our students.
ครับ วันนี้กลุ่มขนุนของเราก็ได้นำเสนอคุณครูต้นแบบ ซึ่งก็หวังว่า อาจจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับครูในอนาคตหลายๆคน ได้นำไปเป็นแบบอย่าง ในการปฏิบัติตน ให้เป็นครูที่ดีในอนาคตให้จงได้ หลายๆคนอาจจะนิยามคำว่าครูแตกต่างกันไป แต่ก็ไม่สำคัญหรอกครับสำคัญที่ว่า ครูนั้นได้สร้างศิษย์ให้เป็นคนดีของสังคม ให้เขาสามารถที่จะเอาตัวรอด ในชีวิตในภายภาคหน้าได้ นั่นแหละครับ ผมคิดว่า คือรางวัลอันยิ่งใหญ่ และก็ความภาคภูมิใจของคุณครูท่านหนึ่ง ซึ่งได้ทุ่มเทเวลาวันละ สิบสอง ชั่วโมง อยู่กับเด็กๆ ก็หวังว่า สิ่งที่เรานำเสนอไปนี้ คงจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ กลุ่มขนุนก็ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
ในความเป็นครูเนี่ยมันก็จะมาเรียนรู้จากการทำงาน และมันก็นอกเหนือจากตัวทฤษฎีที่เราเรียนในสถาบันนะมันก็คงอยู่ที่ภายในของเราด้วยนะ
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกายเป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนเพียงดาวพบโคจรวิธีได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใสทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรักโลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ร้อยใจรวมความรักม กราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต